Okay.
มา ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน รถไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้ เอาละฮะ ก็ สวัสดีปี 2021 คลิปแรกเลยมั้งนี่ <laughs> ไม่ได้ขับรถเลยบอกเลย ไม้อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นสตาร์ทรถอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังบ้าคลั่งรถยนต์นะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย แล้วก็ ปีใหม่ครับ ของขวัญดีๆ สิ่งนั้นก็คือโควิดดีๆนี่เอง ทุกปีใหม่จะได้โควิดทุกปีเลยนะช่วงนี้ <laughs> ปีใหม่ดีไรโควิดมาตลอด ตอนแรกก็คุยกันไว้ว่าจะไปทริปกัน เดือนนี้ป่ะวะเดือนนี้แหละ ไปทับเบิกจะได้มีคงทำคลิปอะไรเงี้ยครับ มันกลายเป็นว่าพอโควิดมาทุกอย่างมันก็ทำอะไรไม่ได้อะขนาด meeting ยัง meeting ไม่ได้เลย
Okay.
เนี่ยก็นี่ก็เลยแบบว่าเอารถออกมาวิ่งวนหน่อย มันจะได้แบบว่า มันจะได้ให้รถมันมีไฟแบตไม่หมดเนาะ ไม่ได้ขับนานขับไม่เป็นเลยครับ <laughs> ไม่คุ้นมือเลย คือปกติก็ไม่ค่อยได้ขับอยู่แล้วครับ ที่มาขับนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ มีคนสั่งมาให้ขับครับ เราก็ต้องขับ
Okay.
นะครับ เราก็ต้องเอามาขับ ไม่งั้นเขาก็จะบ่นเอามาขับบ้าง อนาคตเผื่อว่าเอ้ย โควิดมันมาอย่างนี้นะครับผมทำช่องจริงๆจังสักทีนะครับพอได้หยุดงานแน่นอนครับ ถ้าโควิดแบบ ตุมใหญ่นะ ปิดเขายังมาอย่างเงี้ยโอ้โหตอนแรกก็ว่าที่คิดไปแล้วว่าจะไปขับไม่แก๊ปก็ฟูดหรือว่าถ้า เกิดโควิดมารถใหญ่แล้วก็ สั่งปิดที่ทำงานอย่างเงี้ยนะ เพราะงานเราเป็นงานลูกค้า โดนแน่ๆอะไรเงี้ยครับ ได้ทำคลิปขับแก๊ปแน่นอน แต่คงไม่เอาคันนี้ไปขับแก๊ปหรอกนะ อาจจะมีสักคลิปหนึ่งสมมติว่าถ้าได้ขับ อะไรเงี้ยแต่คงคลิปทั้งคลิปเดียวแล้วครับผมเอาตัวนี้มาตัวพันมาขับ ทุกวันไม่ไหวหรอกไม่เห็นเคยใครตัวพันมาขับทุกวี่ทุกวันเลย <laughs> สุดท้ายก็ต้องเอารถจัดจลาด มาขับไปนะครับ ติดแยกทำไมเราไม่เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็วน ติดไปนาทีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็น ขี้ฟันหลุด จะถุยก็ไม่ได้ใส่โม่งอยู่เคี้ยวแล้วกลืนต่อ อย่าโคตรทุเรศ <laughs> ข้างนอก X-Max หมวกอะไรนะครับ เนี่ยส่วนมากคนขับบิ๊กไบค์เขาไปซื้อ X-Max กันเราก็ขับไปเที่ยว ขับทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังดีไงแล้วมันแรงนะมันแรง แต่ผมมาแก้ฟีโน่แรงสุดแล้วนะรถจากตลาดฟีโน่สายพันธุ์ซิ่งนะ <laughs> ใช้ทำงานอย่างเดียวเลยเอาขับแต่คันเล็กอย่างเดียวครับ แต่หลังๆมาก็ขับรถยนต์บ้างแหละ โอ้ย้อนสอนมาอย่างนี้เลยเหรอ แก๋ว ถนนระนาดนะครับ <laughs> กระเด้งดีจังเลยนะถนนปูนซีเมนต์เนี่ยดึงดังดึงดักขึงขังสุขแท้ ให้ชีวิตมีพลัง <laughs> บอกก่อนในกล้องดูเหมือนเร็วนะจริงๆมันไม่เร็วนะ <laughs> ดูไมล์ด้วยวิ่งพอๆรถยนต์นั่นแหละ120แล้วส่วนใหญ่เลนขวา มันจะดูเร็วก็ตอนเราเร่งแซงนะครับแล้วก็บวก GoPro มันเป็นเลนวาย มันจะ ทำให้ภาพเส้นป่าเงี้ยมันจะดูมองเร็ว ไปหมดเลย ตอนนี้ผมหมวกกระเด้งดีจังเลยนะ เอาหมวกถ่ายคลิปมามันหลวมมาไซส์ L แล้วก็ไอ้หมวกไปไซส์ M อีกใบหนึ่งมัน ไปแกะแล้วไงไม่ได้ใส่ที่ขาจับกล้องก็เลยต้องเอาใบนี้มา ให้มันพังเป็นใบๆ ถนนเส้นนี้ขับเร็วมากๆไม่ดีนะ มันสะบัดสุดๆบวกกับตัวเราน้ำหนักเราไม่ได้หนัก เคยแล้วมันสะบัด เนี่ยปูนมันถนนมันไม่เรียบมันกระเด้ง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  เนี่ยดูเหมือนเร็วว่าดูรถยนต์ยังขับ ไล่ๆกับเราเลย พูดดักพูดดัก <laughs> รถติดนี่ผมหลอนตลอดเลย <laughs> หลอนด่าน <laughs> เห็นไซเรนไม่ได้หลอน <laughs> เราก็ติดจากฝั่งโน้นเลย ติดแบบสุดๆ เขากลับจากทำงานกันแล้วไง คนขับ ออกขาออกอะไปทำงานเยอะเช้าๆขาเนี้ยเส้นเนี้ยตรงไปอะ เขาขับเข้าเมืองไปทำงานในเมือง พอกลับเขาแล้วกลับออกมา นนทบุรีเป็น ถิ่นที่อยู่อาศัยเยอะคนอยู่เยอะ เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรมันเยอะนะครับ ส่วนมากคนเขาก็จะชอบเลือกซื้อบ้านมากกว่าเนาะ ถ้ามีครอบครัว มันก็หมู่บ้านก็จะมาอยู่ตามนี้แหละนนทบุรี เพราะว่าข้างในนั้นมันจะเป็นในกรุงเทพมันจะเป็นคอนโดสมมติกระแทกแล้วยื้อเหือ ผมไม่ลืมไปว่าตรงนี้มันมีมันเทปูนซีเมนต์ ไปเทปูนซีเมนต์มันจอดท่อ เนี่ยจอดแล้ววางเงี้ยถนนมันไม่เรียบอันตราย มาเร็วนี่บินเลยนะบินเลยนะครับผม เนี่ยเอาอีกแล้ว ผมเฉียวพวกน็อตพวกอะไรมากเลยนะทิ่มยางแตก เนี่ยโอ้โห โอ้ยเด็กแว้นว่ะเอาข้างหน่อยเอาข้างหน่อยอ่ะ ตอนนี้รถก็ไม่ปกติมันจะติดแบบติดยาวนะเส้นตรงเนี้ยพอ ออกจากแครายเข้ามาถ้าเข้าตัวนนทบุรีเพราะว่า เด็กนักเรียนไงแต่อันนี้เขาสั่งปิดเรียนใช่ปะ ทั้งประถมมหาลัยมั้งถ้าจำไม่ผิดน้องสาวมหาลัยก็ปิดใช่ เปิดยังวะ เปิด เอาเป็นว่าปิด จึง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  โอ้เปิด engine เยอะไปเมื่อกี้ตัวสไลด์เลยพอยกคันเร่ง แบตกล้องหมดยังยัง <coughs> สเลด ทุกวันนี้ทุกคนเป็นไหมหล่อนไหม หล่อนโควิดไหม แค่คุณไอทุกคนก็จะรังเกียจคุณทันทีนะครับไม่ว่าคุณจะสำลักข้าวสำลักน้ำ อะไรก็ตาม <laughs> ทุกคนจะมองทุกวันนี้คือถ้าคุณไอหรือว่า ไม่ใส่แมสอะจะเป็นที่รังเกียจนะครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะ ใครใส่แมสอะอันนั้นเป็นที่รังเกียจ <laughs> มันเป็นหวัดใส่แมสอย่าเข้าใกล้กูแต่ตรงวันนี้ถ้าใครไม่ใส่ใครไอมึงอย่าเข้าใกล้นะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องจับความเร็วครับผม ผมได้ชิดซ้ายก่อนเลย แพ้ เขาเรียกว่าเจ้าถิ่นจะรู้จุด <laughs> มันถ่ายมันฟัดมันกระจายนะตอนมันถ่ายมันฟัดวับ